เซลล์จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ให้กับ ลูกค้าทุกคนนะครับ อันดับแรกเราจะต้องดูว่า แผงโซล่าจะต้องใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้เป็นแผงของโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์รุ่น JD หนึ่งร้อย วัตต์ L นะครับ ตัวนี้แผง ห้าสิบแปด เซนนะครับ แผงใหญ่ ขอบเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับ เนี่ยหนาสายก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าการ สื่อไฟฟ้ามันจะเป็นพลังงานได้ได้แรงชาร์จได้แรงก็คือต้องสายใหญ่ด้วยนะครับ แผงขนาดใหญ่ ส่วนตัวโคม อย่างโคมร้อยวัตต์ของเรานี้ก็ หนึ่งไม้บรรทัดกว่านะครับ สามสิบสามจุดห้า เซน นะครับ ขนาดโคมใหญ่นะครับ บางคนซื้อมา หนึ่งพัน วัตต์ได้ดวงเท่าคืบหนึ่งนะครับ แต่นี้ของเราขนาดใหญ่สอง วัสดุตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ขาเหล็ก หนึ่งร้อย วัตต์ L ตัวนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเม็ดไฟ สองร้อยห้าสิบห้า เม็ด แอล อี ดี เอส เอ็ม อี นะครับ ให้แสงสว่างมาก กินพลังงานน้อยครับ อันนี้คือข้อดีของ JD จุดสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับ ขอให้สังเกตว่าจับดูแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะมาก เพราะว่าหนึ่งวัสดุต้องแข็งแรง แล้วก็สิ่งที่ทำให้หนักก็คือหัวใจของมันก็คือแบตเตอรี่นะครับ ที่บรรจุอยู่ในโคมทำให้เกิดแสงสว่างได้นานทน แล้วก็สว่างมากก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้ของเราใส่มาเต็มนะครับ สองหมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์ นะครับ ตัวนี้ น้ำหนักรวมของทั้งชุดนี้ก็ ทั้งโคมและแผงครับ ก็จะหนักประมาณเกือบหกกิโล รุ่นนี้มีสองแสงนะครับ คือแสง ขาวแล้วก็แสง warm วิธีใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับ ได้โคมไฟไปแล้วก็เสียบสาย ให้ตรงร่องนะครับ เมื่อเราเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด ปุ่ม auto สีแดงที่รีโมทคอนโทรล ไฟก็จะติด สำหรับการติดตั้งแผงแบบง่ายๆก็คือ เราตั้งให้มันได้รับแสง ให้มากที่สุดสำหรับไฟโซลาร์เซลล์รุ่น หนึ่งร้อย วัตต์ JD นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ ของเรามีอุปกรณ์เสริมก็คือ หนึ่ง ถ้าต้องการสายเพิ่มครับ ตัวนี้เป็นสายต่อ ยาว ห้า เมตร สิบ เมตรเนี่ย มีแจ็คมาจากโรงงาน สามารถเสียบต่อกันไปได้เรื่อยๆนะครับ บางคน แผงจะต้องไปอยู่ไกลก็จะต้องใช้สายต่อเพิ่ม นอกจากนี้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ใช้ไปนานๆ สี่ห้า ปีแบตเสื่อมเราก็มีขายนะครับ สามารถเปิดฝาด้านหน้าแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลย ท่านใดที่สนใจโซลาร์เซลล์ของโรงป่าโซลาร์เซลล์นะครับ ติดต่อได้ทางเพจหรือโทรมาสอบถามได้ตลอดนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำ